โปรโมชั่นพิเศษประจำปีมงแซมคอนขอมอบความสุขให้กับพี่น้องสาวลาวทุกท่านคือหอมสลองบุญใหญ่ประจำปีงานบุญบ้างไฟบุญข่าพรรษาบุญออกรรษาบุญทรงเหือเพื่อให้ทุกท่านมีข้อมูลสื่อสลองความสุขทุกวัวหนาโพสังจรมงแซมคอนมันนีรุ่น3จากราคาพกแสนกีบขายเพียง4 75แสนพันกีบพิเศษสุดๆดสำหรับ้าวทันอิฐมือนีบมาหบสินค้าด้วยตัวเองฐ้าวทันขอิฐซสื้อลื่น3 2สองหน่วย แจกฟรี <Jack> วิทยุอัศริยะขนาดกพาด้วยคนแข็งหนึ่งห้อยหาสิบบาทเสียงแห้งดังดีพร้อมฟังกชั้นลงลายระบบ AUX ขึ้น AM FM บทสวดมนต์ฟังธรรมะคาถาหลายกวนหน0 0 0บท SD memory card หรืออ MP3 ได้หลายกวนห1,000เพลงทั้งหมดดีคือวิทยุอัศริยะมูลค่า175 0 0 0บันกิจแจกให้ละละ่าซาทัน้าทันทำอิร้าทันทำอิเท่านั้นเฝ้าโทรสั่งจองด่วกนกนที่เครื่องแถมจะหมดเดอ้อ